แดดร้อนร้อนเมื่อที่ในการสลับเลเมคา พอจะได้เวลาฉันงามตา ในนภาสลับจับอัมพร
ต่อ ความฝันนั้นสูงสุด
ครับผม
ซ้อมทางไหนครับ
ครับ ผมจับเฉยๆทำไม
พระองค์ท่านได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วย ความเพียร
จริงๆแล้วผมว่าความสำเร็จทุกอย่างในชีวิตต้องมาจากความเพียรก่อนอยู่แล้วครับสิ่งที่ตามมาจากความเพียรคือการ ไม่กลัวที่จะล้มครับ
จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา